ถ้าคุณเก็บเหรียญ Ethereum ในปีนี้คุณอาจจะสร้าง Passive Income อย่างอัตโนมัติได้เลย หรือ Automatic ได้เลย ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไร และเหรียญนี้มีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญ Ethereum อีกแล้วนะครับ ว่า ในช่วงของวันที่ 1 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ในปี 2021 นี้ Ethereum ก็ราคา ทะลุอีกแล้วนะครับ ไปที่ 2,870 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดในวันนี้นะครับ ว่า มีความเห็นของคนหนึ่งว่า Ethereum เนี่ยอาจจะ เป็น Passive Income อย่างอัตโนมัตินะครับ Automatic ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ นั้นเรามาดูเกี่ยวกับพื้นฐานของราคาเหรียญ Ethereum กันก่อนนะครับ Ethereum นะครับทำจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Bitcoin เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าในช่วงนี้ Bitcoin นะครับ ราคาก็ปรับลดลงอย่างรุนแรงในรอบ 3 ปีนะครับ ประมาณ 49-50% เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น เราได้เห็นนะครับ ราคาของ Ethereum ทำจุดสูงสุดที่ 2,870 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ และอาจจะสร้าง พอร์ตการลงทุน ให้คุณถึงเป็น Passive Income เลยก็ได้นะครับ จากข้อมูลนะครับใน Sentiment นะครับ ได้พบว่าการเพิ่มขึ้นของเหรียญ Ethereum นั้น โทษนะครับ การเพิ่มขึ้นของราคาเหรียญ Ethereum นั้นนะครับ ได้ส่งผลให้ช่องว่าง ระหว่างสินทรัพย์ทั้งสองในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดนะครับ มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยและเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยขณะที่ เราเห็นอยู่นะครับ ส่วนการแบ่งการตลาดของ Bitcoin เนี่ยได้ร่วงลดไปประมาณ 49.96% นะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันลดลงต่ำกว่า 50% เมื่อช่วง 3 ปีที่แล้วนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 2018 โดยอ้างอิงจากตารางของ TradingView นะครับ ปัจจุบัน Ethereum มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 15.60 นะครับ 60% นะครับ แต่ยังไม่สูงเท่ากับ ช่วงฟองสบู่ Altcoin นะครับ ที่กำลังบูมในปี 2018 นะครับ และผลักดันให้ส่วนแบ่ง ตลาดของ Ethereum พุ่งทะลุระดับ 23% นะครับ ในช่วงเวลานั้น และตอนนี้ราคาของมันได้ทำพุ่ง จุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลนะครับ แล้วที่ 2,871 ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ราคาของเหรียญ Ethereum เนี่ยขึ้นไปขนาดนี้นะครับ แต่เมื่อมีบทความหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่า Ethereum นะครับ การสร้างรายได้ Ethereum ในปีนี้อาจจะเป็นแบบ Passive Income เลยนะครับ คือมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และก็ราคาอาจจะไม่เหมือนกับ Bitcoin นะครับ ที่มีความผันผวนสูงกว่านะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับนาย Lark Davis ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ได้แสดงความเห็นรูปแบบเศรษฐศาสตร์นะครับ ในอนาคตของ Ethereum นะครับ นั้นจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ ในความเห็นเขาว่าอย่างไงนะครับ ยิ่งผมคิดนะครับ กับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ผมยิ่งรู้สึกว่านะครับ ผมจะไม่มีวันขายนะครับ ของผมได้เลย มันจะกลายเป็นสินทรัพย์เงินฝืดที่มีผลตอบแทนสูงถึง 5% ต่อปี และด้วยมูลค่าของการซื้อขาย Ethereum ที่เตรียมพุ่งถึงระดับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ มันจะเป็นการสร้างรายได้แบบ Passive Income โดยสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับ การสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ ผมก็แนะนำนะ ถ้าเกิดเก็งกำไรในสายของพวก Ethereum นะครับ แล้วก็สายของพวก Altcoin นะครับ แล้วสายที่เป็นเครือข่ายมี Business Model ที่ประกอบนะครับ หรือร่วมกับ Ethereum น่าเก็บสินทรัพย์พวกนี้ไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ บทความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ได้ทุกสัปดาห์ เรามี 3 ช่องทาง YouTube Facebook และ Blockdit นะครับสำหรับข้อมูลเหล่านี้นะครับ เป็นเพียงแค่การนำเสนอข้อมูล การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แล้วแต่คุณตัดสินใจสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ